สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ใครที่เข้ามารับชมซ้อมหมวยขอให้มีแต่ความโชคดีนะคะขอให้มีแต่ความ มั่งคั่งมั่งมีนะคะขอให้มีแต่โชคมีลาภนะคะพี่น้องจ๋า ใครจะเอาจะมีป่นปลาหรือว่าป่นกบก็ได้นะคะไม่ใช่มีแต่ลาบนะคะหรือว่าจะแกงหน่อไม้ก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าซ้อหมวยเป็นคนค่อนข้างจะตลกหรือว่าบ้องไปเลยนะคะพี่น้องจ๋าอย่าถือสานะคะ โอเคจ้าวันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอย4ฮานอยมัดรวมนะคะพี่น้องจ๋างวดประจำวันพุธที่17เดือนสิงหาคมพ.ศ. 2565นะคะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางนะคะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ตัวเลขก็เกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอาจจะคำนวณเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้าเรามาสรุปแนวทางของงวดประจำวันอังคารที่16กันดีกว่านะคะว่าเลขตารางรายวันที่ให้ไปนั้นมีเข้าหรือเปล่าทำไม วันที่16ถึงให้ลงให้แค่คลิปเดียวไม่ลงโค้งสุดท้ายเพราะว่าเพื่อนๆทุกท่าน โฟกัสที่ตำไทยกันอยู่เนาะแอดมินก็เลยไม่ลงเนาะขนาดลงคลิปเดียวยอดก็ยังไม่ถึง100เลยก็ไม่อยากจะรบกวนเพื่อนๆนะคะก็เลยลงแค่คลิปเดียวเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้าเรามาดูแนวทางของ ผลสรุปของวันที่16กันดีกว่าเลขตารางก็จะมีเลข245730นะคะ เฉพาะกิจออก656นะคะไม่เข้าเนาะ31ไม่เข้าเนาะ พิเศษ601ก็ไม่เข้า68ก็ไม่เข้านะคะเลขตาราง มาเข้ารอบ ปกติแต่ไม่ปกติ นะ04 04เข้านะคะ52เข้านะคะบอกแล้วว่าปกติมันจะไม่ปกตินะ52เข้า4774เข้านะคะ รอบ VIP เลขตารางนะคะ65ไม่เข้านะคะส่วนเลขเจาะให้นะคะเจาะเน้นเจาะไปที่เลข4กับเลข7นะคะ4004เข้านะคะ41ไม่เข้านะคะ42ไม่เข้านะคะ45ไม่เข้านะคะเลข7นะคะ71ไม่เข้านะคะ73ไม่เข้านะคะ7447เข้านะคะตรงเลยค่ะ78ไม่เข้านะคะ สรุปว่าเข้า1 2 3 4 5ชุดเลขตารางเข้าอยู่3ชุด แล้วเลขเจาะ1 2ชุดนะคะแล้วก็เลข ชุดกันไม่เข้าเนาะพี่น้องเนาะชุดกันไม่เข้าจ้าส่วนเลข3ตัวตัดเล่นก็เข้าอยู่นะคะ52ใครตัดเล่นได้52นะคะสรุปว่าเข้านะคะเข้าก็คือเข้า52เข้า74เข้า04นะคะ ใช่ไหม ใช่เข้า3ชุดนะคะพี่น้องจ๋าโอเคจ้ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาดูของงวดประจำวันที่17กันดีกว่าว่าเลขตารางรายวันเลขตารางรายเวน แอดมินจะให้ตัวไหนนะคะเลขตารางรายเวนนะคะเลข0เลข4เลข2เลข1เลข9เลข8นะคะ เลขตารางรายเวนนะคะพี่น้องจ๋า เน้นเจาะไปที่เลข0ทรง00แล้วนี่ ข่อยทรง00แล้วพี่น้อง เอาไป01ไม่ใช่พูดผิด41 43 45 49 0 1 02 05 08นะคะตัวที่ชอบก็จะเป็น01กับ02ตัวที่ชอบก็จะเป็น41กับ45อย่าลืมปีนหัวลงเป็น46เด้อพี่น้อง ถ้ามีเลข6กับเลข9นะอย่าลืมกลับหัวลงนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก แล้วก็เลข ชุดกันนะคะชุดกันไปที่21 24 3 8 7 9นะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกลับหัวลงนะคะพี่น้อง อย่าลืมกลับหัวลงนะคะพี่น้อง ตัวที่ชอบก็จะเป็น21กับ38นะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครชื่นชอบตัวไหนก็อย่าลืม ตามนะคะพี่น้องอาจจะชอบไม่เหมือนแอดมินก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความโชคดีความเฮงความรวยนะคะพี่น้อง3ตัวตัดเล่นก็ไปเลยพี่น้องไปไปไปเลย 0 8 084นะคะอย่าลืมตัดเล่นนะคะพี่น้องอย่าลืมตัดเล่นนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมตัดเล่นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ